และหลากเด่นเดือนใส ดาว ส่อง เมือง เนอ หมายแม่นดวงธรรมแท่ง อ่อมไว้ เวียงควัน คือวัน ปล่อยเบิกฟ้า ปลายหนาว เดือนดอกงิ้วดอกกวาว กิ่งกา ร สีหลิปุนใจ ข้าว ปัน ขวบเหมือน เนอ ร้อยหมื่นมวลแสนล้าน อุ่นอ้อม หอม บุญ เวียงบุญ เวียงพระแม่เจ้า จามเทวีขินขาว ห่มฟ้า ฝูงเมืองเจ้าเอ๋ย หอมบุญ สาเสกแล้ว ขอให้ใจผ่องแผ้ว จุ่มเนื้อเย็นใจ ตันเฮย
และนี้ก็คือหริภุญชัย เมืองที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสาม
ซึ่งก็ยังคงวัฒนธรรมที่งดงามไว้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือเมืองหริภุญชัยที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ซึ่งก็ยังคงวัฒนธรรมที่งดงามไว้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือวัฒนธรรมของเมืองหริภุญชัย ซึ่งยังคงวัฒนธรรมที่งดงามไว้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ไปไล่
แม่น
อันนี้เป็นรุ่นใหม่